ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่เก่าไม่ใหม่ คือของที่มีอยู่อย่างนั้นแหละ มีอยู่ธรรมดาอย่างนั้นแหละ มีมานานแล้ว เราเหมือนว่าจะเก่า แต่ไม่เก่านะ ไอ้สิ่งที่มีคุณค่าต่อโลกต่อ สังคมมนุษย์ หลายๆอย่างมันก็เป็นของเก่า ก็มีคุณค่ามีดี ให้เราได้ชื่นชม แต่ว่า อันนั้นมันเป็นของเก่าที่ ดีแบบตายนิ่งอยู่ ส่วนธรรมะนี่ไม่นิ่ง หรือจะว่านิ่งก็ได้ แต่นิ่งอยู่ที่ความดีนั้นๆนะ อย่างพระพุทธเจ้าสอนเรื่อง ให้เรามีสติอย่างเนี้ย สติความระลึกรู้ แล้วก็ ให้มีสัมปชัญญะความรู้ตัว อย่างนี้มันไม่เก่าไม่ใหม่เลยนะ มีมานานแล้วแต่ปัจจุบันก็ใช้ได้ และอนาคตก็ยังใช้ได้อยู่ เรียกว่าใช้ได้ไปตลอดกาลสิ้นชีวิตเราแล้วคนรุ่นหลังก็ยังใช้ได้ เรื่องสติสัมปชัญญะนี่ สติธรรมจำปรารถนาในที่ทั้งปวง ตลอดถึงในการทุกเมื่อ เราอย่า ดำรงชีวิตอยู่อย่าง ประมาทอย่าขาดสติพอขาดสติ ประมาทเลยทีเดียวนะ ประมาทนั่นก็คือความพลาดพลั้งความผิดพลาด ก่อให้เกิดความ เสียหายได้ แม้กระทั่งร่างกายแม้กระทั่งชีวิต ถ้าเราดำรงชีวิตอยู่ด้วยความขาดสติก็คือ ทำให้เราประมาท พอประมาทมันก็ทำให้ ขาดสติ เผลอไผล ประสบ เหตุอันตราย อาจจะตายไอ้ง่อยเปลี้ยเสียขา เสียอวัยวะเสียตาเสีย มือเสียเท้า นั่นคือความเผลอสตินะ เพราะฉะนั้นอย่าเผลอ สตินี่เป็นสิ่งที่ดี ไม่เก่าไม่ใหม่ เราจะอยู่กับปีใหม่ก็ต้องอยู่อย่างมีสติ ผ่านไปแล้วก็ระลึกรู้ด้วยสติ ว่าอะไรที่เราผิดพลาดบ้าง อะไรที่เราสำเร็จบ้าง ก็เอาสิ่งที่สำเร็จนั้นมาใช้ประโยชน์กับชีวิตต่อไปก็จะดี สวัสดี